หากตอนนี้เราอยู่ที่บ้านข้า พรุ่งนี้จะต้องมีเกี้ยวแปดคนมารับเจ้ากลับไปบ้านข้า เพื่อพบพ่อกับแม่ข้า
ฉันก็อยากให้มันเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะคะ แต่มันคงเป็นไปไม่ได้
หูหยิน หากมีวาสนา พันลี้ก็พบพานได้ ข้าสัญญา แม้เราต้องพลัดพราก แต่ข้าจะกลับมา ย่อมมีหนทางที่เราสอง ได้อยู่ด้วยกัน
สัญญานะคะ
ข้าสัญญา ข้ากับลินเอ๋อจะไปที่นี่จัดพิธีคารวะน้ำชาที่นั่น ท่านอาของลินเอ๋อย่อมต้องมา
มันย่อมไม่ไปคนเดียวแน่นอน
ลินเอ๋ออนุญาตให้ข้าใช้วรยุทธ์ได้ หากข้ามีกระบี่เย้ยฟ้า ข้าย่อมสยบพวกมันได้ ห่วงก็แต่ลินเอ๋อ ต้องรบกวนท่านอาจารย์ด้วย
เจ้าไม่ต้องห่วงแม่นางลิน ข้าจะปกป้องนางเอง ระวังตัวด้วย
ลินเอ๋อให้ข้าใส่ชุดเกราะกันกระสุน นางกลัวว่าข้าจะเป็นอะไรไป แต่ข้าว่า ให้ท่านอาจารย์ใส่ดีกว่า เพราะยังไง สุดท้ายข้าต้องตายอยู่ดี ใช่หรือไม่
เพื่อจะกลับยุทธภพ นี่เป็นทางเดียว
ผ่านวัน เวลา แค่เพียงลำพัง เพื่อหวัง จะพบใครสักคน อ้อนวอนลมช่วยพัดผ่านมา สบตากันสักคน สักคน ที่พร้อมจะยอมเปิดใจ คำอธิษฐานได้โปรดลอยไป สุดฟ้าจนได้พบเธอ
ไปกันเถอะฮูหยิน
พร้อมเดิมพันด้วยวาสนา ว่าจะได้พบเธอ มั่นใจ ว่าเธอมีจริง ปาฏิหาริย์จากแสงดาวส่งเธอมาใช่หรือเปล่า แค่ลืมตาขึ้นมาก็เห็น ว่าเธอนั้นเป็นเรื่องราวความรักที่ฉันเฝ้ารอ มาเนิ่นนาน
ฝากติดตามชมละครดวงใจจอมกระบี่ ดูสดออนไลน์ ดูย้อนหลังฟรีทุกตอนทางแอป oneD ที่เดียวครับ